เฮ้ยจับดิ ฝนตกหนักขนาดนี้ใครจะมาตกปลาเนี่ยก็น้องผมเองครับทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูน้องผมตกปลากันครับแล้ววันนี้ก็ฝนตกหนักด้วยสิครับขี้ดินเปื้อมดครับแต่ทางไปนี่คือบรรยากาศดีมากเลยครับผมมีหลายดูทางไปสิครับผมน้องผมมันไปทำไมครับเนี่ยลำบากจริงๆเฮ้ยทุกคนน้องผมมันยืนบนน้ำได้ครับยืนได้ไงครับทุกคนยืนกลางน้ำเลยอะผมก็ไปถามน้องนะครับว่ายืนได้ยังไงน้องบอกว่ามันไม่ลึกครับผมเพราะว่ามันเป็นทางเดินและน้องผมอะไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับคู่หูคู่ใจของเขานั่นเองชื่อว่าเจ้าตู่นะครับเอาจริงๆนะครับผมไม่รู้เลยนะครับว่าฝนตกขนาดนี้เนี่ยมันจะมีปลาหรือเปล่าครับผมก็นั่งรอไปเป็นชั่วโมงแล้วครับและดูครับทุกคนรองเท้าน้องผมขาดเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วใครบอกให้ใส่รองเท้าแบบนี้มาเดี๋ยวก็โดนน้ำปากหรอกนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำโดนน้ำเสียบเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ดีนะที่เป็นน้ำน้อยแล้วทุกคนดูสิครับร่มผมอะแม่งโคตรใหญ่เลยครับทุกคนเดินลำบากอีกครับผมตอนนี้ครับผมน้องผมได้ปลาแล้วครับทุกคนตัวใหญ่ด้วยนะครับได้สักทีครับผมรอมาเป็นชั่วโมงกว่าแล้วเอ้าแล้วไงเป็นงี้ครับทุกคนปลาหลุดครับผมปลาหลุดจบแล้วครับเวลาที่รอมานึกว่าจะได้ปลาไม่ได้แล้วครับไอผมก็ขำเลยครับทุกคนส่วนน้องผมก็บอกว่าเสียดายจังเสียดายจัง
ชื่อ ว่า